วันนี้น้องสั่งข้าวกับอะไร
ทอดไก่ครับพี่
แล้ววันนี้น้องไปเล่นน้ำคลองหลังบ้านกับพี่ไหม
ถามยายก่อนครับ ถ้ายายไม่ให้ไปผมก็ไม่ไป
คุณครูครับ ขออนุญาตไปดื่มน้ำครับ
ครับ วันนี้พวกเราไปเก็บขยะที่สนามตะกร้อกันไหมครับ
โอเค พี่ไปช่วย
พี่ครับนู่นไงขยะ
งั้นเราไปเก็บกันเลย
เพื่อนเพื่อนๆช่วยกันมาเก็บขยะหน่อย
มื้อนี้เราไปเล่นก็ไปเขาไปเล่นเกมบ้านไหนวะ
บ้านเฮาบ้านเฮา
ได้ได้ได้ไป
บ่หูจักบ่หูจักความอีหลีเป็นตาไปฟ้องกูเนาะ ถังขยะก็มีบ่หูจัก
แล้วเข้ามานั่งเล่นเกมนี่นะมามา โอ้เดี๋ยวละ เดี๋ยวละโชว์เสียง ดาว ตายตายตายเขาเลยเขาเลย เขาเลย เขา ใส่เลยเกมมา เกมมา ตายตาย
น้องๆคุณไปจักรยานเล่นไปบ่
บอกครับผมต้องไปล้างจานให้ยายครับ มองได้ อสูรกายหัวลายตนนี้ก็ฟังดีๆมันก็มีแต่หัวใจ อกหักยามใด มันก็มีแต่น้ำตา เป็นอย่างเจ้าหญิงต้องรอแค่เจ้าชายทางเดียวกูรักไง ก็ฮักเจ้าหญิงว่าแพ้กันเป็นอย่างเธอแบ่งชนฉันเขาแพ้เขาเลย คำเราไปเอาอาหารให้ไก่ดีกว่า กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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  กุ๊ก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  กุ๊กกุ๊ก